ล้างก้นล้างหยังทุกอย่างพี่เหมียวทำให้หมดอาบน้ำไหมป้าจะอาบให้อะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยดิหนูไม่ค่อยได้อาบให้เพราะว่า คือด้วยความที่เราไม่ค่อยได้อยู่กับเขาอะ เราก็จะเอาเขาไม่ค่อยอยู่ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ก็มีล้างก้นล้างอะไรหนูล้างปกติอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นอาบน้ำอะจะไม่ค่อยอยู่เพราะมันต้องแปรงฟันมันต้องแบบนู่นนี่นั่นด้วยแต่ก็อาบนะอาบให้ อยู่ ถ้าพี่เหมียวก็มาดูแลช่วย ปีหน้าค่ะปีหน้า มันสิเศร้าหายจากย้ายเลยบ่บูแล้วมันติดย้ายเด้ ติดหมายถึงติดเวลาที่งอแงรู้สึกไม่โอเคอะไรเงี้ยเขาก็จะติดยายใช่ไหมล่ะ มาช่วยดูแลบ้านพี่แอน เขาทำสองหลังรับทำสองหลังอะไรเงี้ย คือมันทุกอย่างอ่ะมันอยู่ด้วยกันเวลาที่แอนไม่อยู่ก็คือก็มีแต่พี่เหมียวแบบ support แม่ ทำนู่นทำนี่ให้อะไรเงี้ยโดยที่เขา แกก็ลำบากมาเหมือนกันพี่เหมียวอ่ะชีวิตจะคล้ายๆพี่บอย ก็นั่งคุยกันมีโอกาสนั่งคุยกันก็ก็กว่าจะมามีวันนี้อะไรเงี้ยกว่าที่เขาจะแบบ มีตังมีอะไรเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันมันกับเป็นความรู้สึกของคนคือกันนั่นแหละ ก็เลยก็ถือว่าเป็นพี่สาวพี่ชาย ที่แบบดูแลเราดีมากๆทีนี้พอมาอยู่เจติยามันก็ไม่ได้ไกลกัน ก็ขับมาหากันตลอด หนูไม่มีเพื่อนกินข้าวหนูก็จะโทรหาแกไง พี่เหมียวกินข้าว มันเป็นน้ำวิตามินพรีไบโอติกแล้วมันไม่หวานมันไม่มีน้ำตาล มันให้แค่พลังงาน20แคล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากกินน้ำหวานกินอันนี้แทนก็ได้ ถ้าอยาก diet นะลดหุ่น มันมีหลายรสชาติเลยอันนี้ ก็หวาน แต่แอนชอบกินอันนี้ มันจะเหมือนโยเกิร์ต ดูแลช่วยเหลือกันค่ะ มื้อนั้นก็พายาแตนไปกินข้าว สวัสดีค่ะแม่วัน เข้าเหรอเข้าได้นะคะ หลังๆมากินทุกวัน คือเคยเห็นในเซเว่นบ่อยแล้ว แต่ว่า พอไปเปิดดูในตู้จริงๆอ่ะก็เลยไปเห็นว่ามันไม่มีน้ำตาลเลย แต่ทำไมมันหวาน คือมันทดแทนความหวานจากน้ำตาลได้อ่ะ เออ อันนี้ก็เลยแบบเออดี มันเป็นอะไรที่ดี มันก็จะมีสีน้ำเงินสีอะไรไปใช่ไหม มีแบบวิตามินมีอะไรเงี้ย เพชร ทิดเพชรกับมากกินได้นี่ กินอันนี้น้ำแม่ตลอด ใช่ก็เลยคิดว่าน่าจะเอา เพชรพลอยนี้ไปโรงเรียนกับนิรินทร์นี่แหละ เพราะว่า เวลาไปรับไปส่งมันจะได้มาด้วยกันเลย พร้อมกันเลยอะไรเงี้ย คือลำพัง พี่เหมียวก็มากินข้าวที่บ้านทุกวันอยู่แล้ว เกือบทุกวันอยู่แล้ว มากับมา คือเรามาเลี่ยงซอยไหม แกมาดูเพชรพลอยช่วย